สามเทคนิคแต่งหน้าอย่างง่ายๆในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยสิ่งที่เราต้องโฟกัสเลยนะในการแต่งหน้าอย่างแรกคือผิว อันที่สองรองลงมาก็คือตา แล้วอย่างที่สามก็คือปากทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นนะหรอ ถ้าสังเกตดูนะเครื่องสำอางตอนหลังๆเนี่ยพอเวลาทำออกมาเนี่ย สีตาจะลดความแรงลงมันอาจจะมีสีสันสนุกสนานขึ้น แต่ให้ดูความเข้มของสีตาไอ้พวกสีแบบเข้มๆแบบ smoke smoke เงี้ยจะค่อนข้างไปแล้วแล้วก็วิธีการกรีดอายไลเนอร์ที่แบบสมัยก่อนที่แบบว่ากรีดกันตาเข้มๆหางยาวๆก็ไปแล้วเขาจะกรีดกันอย่างเป็นธรรมชาติมากขึ้น ผิวนี่ก็จะแต่งอย่างเป็นธรรมชาติมากขึ้นก็คือถ้าสังเกตดูอะอย่างรองพื้นอย่างเงี้ย ไปดูได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นรองพื้นแป้งเอ่อแป้ง two way หรือว่า cushion เน้นการปกปิดแต่ไม่หนา เพราะฉะนั้นคอนซีลเลอร์ถึงจะเข้ามามีบทบาทคือ การปกปิดแบบไม่หนาคืออะไร คือการทำให้ผิวแบบเรียบ glow ดูเป็นธรรมชาติแต่มันจะปกปิดได้อันนี้ก็ไปเลือกกันเอาเองนะว่าจะใช้ยี่ห้อไหนคืออยากให้ไปลองเพราะว่าดีที่สุดเลยคือลองกับผิวเพราะผิวแต่ละคนนะมันไม่เหมือนกันนะก็จะมีสามจุดที่บอกก็คือ ผิวตาปากทีนี้ จะมาพูดถึงถ้าใครอยากรู้วิธีที่ฉันฝังรูปฝังรอยลงไปในผิวฉันนะว่าฉันทำยังไงก็ย้อนไปดูคลิปอันก่อนหน้านี้นะเออก็จะบอกวิธีว่าเราก็จะมีความลักไก่ในการที่จะเพราะว่าเนื่องจากว่าการแต่งหน้าเนี่ยมันจะเป็น minimalist มากขึ้น เธออาจจะเห็นว่าเออมันมีแบบเหมือนกับหลายๆคนอาจจะดารานางแบบอะไรเงี้ยเขาดูแต่งหน้าน้อยลงดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น แล้วเธอหลายๆคนเธอก็อาจจะคิดว่าเขาไม่ได้แต่ง แต่จริงๆฉันจะบอกให้ว่าเขาแต่งและมันเป็นการแต่งที่ใช้เวลาอย่างมากเพราะว่าการที่คนคือคนเราเนี่ยผิวมันไม่ได้เรียบเท่ากันไงเออผิวแต่ละคนอ่ะมันไม่เท่ากันทีนี้ พอเวลาที่ อยากจะให้เรียบอยากจะให้ดูเป็นธรรมชาติเนี่ยมันก็ต้องมีการโป๊การอุดการซ่อมกันเยอะขึ้นอะไรแบบนี้เป็นต้นนะจ๊ะแต่เราจะไม่พูดกันถึงขั้นตอนเหล่านั้นเพราะว่าเอ่อเราอยากจะให้ไปลองศึกษาดูเองถ้าใครมีปัญหาก็ค่อยค่อยเขียนมาบอกแล้วกันว่ากันว่าเออต้องการให้ทำหัวข้ออะไรอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าเราจะพูดถึงว่าสามจุดที่ต้องโฟกัสคือมันต้องโฟกัสอย่างนี้เพราะอะไรรู้ไหมในเมื่อ เราจะแต่งหน้าเป็นแบบมินิมอลหรือว่า makeup no makeup อะคือแต่งแต่ให้เหมือนไม่แต่ง อย่างแรกเลยสิ่งที่จะต้องทำก็คือแบบเตรียมผิวให้ดีอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าผิวดูไม่ดีเนี่ยมันไม่มีสีอะไรมาปิดบังมากมายไงมันก็จะทำให้คือมันไม่สวย ขั้นแรกเลยก็ต้องก็ต้องไปหาวิธีทำให้ผิวตัวเองสวยอาจจะเช่นกินวิตามินดื่มน้ำหรือทำอะไรหรือถ้าใครแบบผิวมีปัญหาจริงๆเป็นจ้ำแดงเป็นอะไรเงี้ยคอนซีลเลอร์มีช่วยได้นะจ๊ะแล้วก็ไปลอง คือไปตามเคาน์เตอร์เครื่องสำอางอะไปลองเลยมันมีจองเซมูมี Charlotte Tilbury ก็เข้าเมืองไทยแล้วไป Sephora ก็ได้ไปพวก Emporium EmQuartier อะไรอย่างเงี้ยเออเคาน์เตอร์เครื่องสำอางมันเยอะนะก็ไปลองดูแล้วก็ไปหา รองพื้นหรืออาจจะเป็น cushion หรืออาจจะเป็นแป้งเอ่อแป้งแป้งตลับอ่ะเออฉันแอบชอบแบรนด์นะแป้งรันนะเขาเรียกแป้งรันใช่ไหมอันนี้ใช้แป้งรันนะจ๊ะอันนี้ใช้แป้งรันเออใช้แป้งรัน ก็วิธีอย่างที่เล่นไว้ในคลิปที่แล้วนะว่ามีการฝังรูปฝังรอยก่อนหน้านี้นี่ก็เป็นการเป็นวิธีหนึ่งที่แบบแต่งหน้าอย่างเป็นธรรมชาติอ่ะ หลายๆคนดูอาจจะรู้สึกว่าเออมันไม่ได้แต่งเยอะแต่จริงๆคือ ถ้าเป็นช่างแต่งหน้าแต่งขั้นตอนคงเยอะกว่านี้แต่อันนี้ฉันย่อมาในแบบของฉันเองฉันก็จะมีวิธีที่ทำให้เหมือนกับฝังสีฝังความเป็นแก้มชมพูฝังความเป็น สุขภาพดีลงไปที่ผิวก่อนแล้วก็แต่งหน้าต่อตามปกติแล้วก็อย่างวิธีแต่งตาเนี่ย ดูไกลๆก็อาจจะเหมือนไม่ได้แต่งไงแต่จริงๆถามว่าแต่งไหมแต่งจ้ะ อย่าไปเชื่อคนที่เขาบอกเธอว่า เขาลุกออกมาจากที่นอนแล้วก็ขยี้ขยี้หัวล้างหน้าแปรงฟันแล้วเขาเดินออกมาเลยไม่เป็นความจริงนะจ๊ะความสวยไม่ได้ง่ายขนาดนั้นจ้ะนะจ๊ะ สิ่งที่ต้องโฟกัสอย่างที่บอกก็คือเนื่องจากว่ามันเป็นการแต่งที่ดูเหมือนเกือบจะไม่ได้แต่งเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องโฟกัสอย่างมากเลยอย่างแรกก็คือผิวนะจ๊ะผิวทำให้ทำให้ผิวเรียบผิวดีแล้วพอเวลาแต่งออกมามันจะดู healthy นะมันจะดูแบบมันจะดูสุขภาพดีคุณจะดูสวยแบบเบาๆอะไรเงี้ยแล้ว พอผิวดีไอ้ครั้นจะไม่แต่งตาไปเลยมันก็ไม่ได้หรอกนะขนาดฉันตาใหญ่ขนาดนี้ฉันก็ต้องแต่งเหมือนกันแต่ว่าจะแต่งอย่างเป็นธรรมชาติก็อาจจะมีการแบบ ปัดมาสคาร่าแต่ว่าอาจจะไม่กรีดอายไลเนอร์หรือว่ากรีดอายไลเนอร์ก็กรีดเบาๆกรีดแบบเส้นเล็กๆแล้วก็ไม่ต้องยื่นมาหางตามากคือไม่ต้องให้ใครเขารู้ว่ากรีดกรีดแค่แบบผิวๆแล้วไม่ต้องให้เลยหางตามาคือกรีดเพื่อที่จะให้ ให้เหมือนกับเน้นตาขึ้นมานิดนึงตามันมีความหวานขึ้นมาอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ต้องแบบกรีดไปยาวไปสามบ้านแปดบ้านเหมือนสมัยก่อนไม่ต้องแล้วแล้วก็เนื่องจาก ผิวมันไม่มีอะไรแล้วไงตาก็เบาๆเพราะฉะนั้นปากก็ต้องทาแต่ตอนนี้มันอาจจะ ที่เราไม่เห็นสีปากคนเยอะอ่ะ เพราะว่ามันใส่มาสกันไง แต่ว่าถ้าสมมุติว่าไม่ได้ใส่มาสหน้ามันก็จะต้องประมาณนี้นะจ๊ะ จะต้องประมาณนี้นะอันนี้ก็ทาให้ดูอะไรอย่างเงี้ย เออก็ นี่ก็เป็นเทรนด์ง่ายๆเป็นวิธีการง่ายๆสำหรับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะจ๊ะถ้าใครคิดว่า คลิปนี้มีประโยชน์นะจ๊ะแชร์ไปฝากให้ทั่วๆกันนะจ๊ะจะได้เอ่อเพื่อนๆจะได้ร่วมด้วยช่วยกันสวยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็วิธีของฉันมันง่ายๆอ่ะทุกคนสามารถทำตามได้โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้หลายขั้นตอนเหมือนช่างแต่งหน้ามันง่ายๆถ้าใครสงสัยว่าฉันฝังรูปฝังรอยเข้าไปในหน้าตัวเองยังไงก็ย้อนไปดูคลิปที่แล้วจ้ะ